สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงมือถืออีกค่ายหนึ่งเป็นค่าย TCL สิบ Pro มีอะไรบ้างติดตามครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ารุ่นนี้คือรุ่นท็อปสุดนะครับ จะมีรุ่นเล็กสุดก็คือ TCL สิบ แอล แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งรุ่นกลาง TCL สิบ ห้า จี และตัวนี้คือรุ่นท็อปสุดคือ TCL สิบ Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนหน้าจอก่อนนะครับ หน้าจอจะให้มาเป็น OLED ขอบโค้ง จะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่เจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี คูณ สองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซล อัตราส่วนจะอยู่ที่ สิบเก้าต่อห้า ตัวนี้จะเป็น เอช ดี อาร์ นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม ส่วนกล้องนะครับที่ให้มาจะมี สี่ ตัว มีเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเก้า ส่วนเลนส์วายให้มา สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ และเลนส์ที่ สาม เป็นเลนส์ macro นะครับ ถ่ายระยะใกล้ ห้า ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง แล้วก็เลนส์ Depth Sensor เป็นเลนส์วัดระยะอีก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้จะมีไฟแฟลชแถมมาให้ด้วยทั้งซ้ายทั้งขวา รองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค สามสิบ เฟรม และ Full เอช ดี สามสิบ หกสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มีการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอเลยนะครับ ตัวนี้จะต่างจากรุ่นน้อง รุ่นน้องจะเป็นหลังเครื่อง แต่ตัวนี้คือสแกนหน้าจอเลย บันทึกวิดีโอได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม ส่วน ซี พี ยู นะครับที่ให้มาจะเป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ จิก มีชิปเสียง ดับเบิลยู ซี ดี เก้าสามเจ็ดศูนย์ มาให้ด้วย มาพร้อมกับหน่วยความจำ แรม หก จิก รอมให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ตัวนี้สามารถใส่ Memory Card เพิ่มได้ สองร้อยห้าสิบหก จิก ตัวนี้จะต่างจากรุ่นกลางนะครับ ตัวนี้ใส่ได้แค่ สองร้อยห้าสิบหก แต่รุ่น ห้า จี นั้นใส่ได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์เลย และ ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดหกห้า จี นี้รองรับแค่ สี่ จี นะครับ ไม่รองรับ ห้า จี ใส่ได้ สอง จี เหมือนเดิม ส่วนแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ตัวนี้รองรับชาร์จเร็วนะครับ Quick Charge สามจุดศูนย์ สิบแปด วัตต์ มี Type C แถมมาให้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มีช่องหูฟัง สามจุดห้า แถมมาให้ด้วย ตัวนี้สแกนลายนิ้วมือด้านหน้าตัวเครื่อง และรองรับระบบปฏิบัติการ Android สิบ และสีตัวเครื่องจะมีทั้งหมด สอง สี มีสีเขียวและสีดำ ตัวนี้ราคาคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปของเรารบกวนกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ